เสียให้ค่ะอีหน้าหีโอ้โหอุตส่าห์แต่งตัวสวยให้ดีเนี่ยอีดอกทองก็ต้องมีขี้เลื้อนกากเกื้อนอีสัตว์เข้ามารุมด่ากูอีกแล้ว อีดอกเป็นอะไรมากหรือเปล่าอีเหี้ยกล้าบอกว่ากูไม่สวยอีสัตว์กล้าบอกว่ากูหน้าโหดอีดอกทองนี่ขนาดกูส่องตัวเองเนี่ยอีหน้าหีตอนนี้นี่อีเหี้ยน้ำเตือนกูอีดอกทองยังเดินเลยอีควายน้ำกูจะแตกอีสัตว์เพราะรู้สึกว่าเป็นคนยั่วเย็ดมาก อีดอกเพราะฉะนั้นอย่ามาหาว่ากูไม่สวยค่ะอีหน้าหีแล้วบางคอมเมนต์ในอีดอกทองถามว่ากูเก็บหนวดไว้ทำอะไรอีสัตว์ถ้าเกิดว่าไม่มีหนวดจะสวยมากอีควายกูก็ต้องเก็บหนวดไว้ตีหน้าหีเพราะถ้าเกิดว่ากูเอาหนวดออกนี่อีควายชะนีอย่างพวกมึงเนี่ยอีเหี้ยจะไม่มีที่ยืนในสังคมเข้าใจป่ะอีหน้าหีมดลูกที่มึงมีน่ะมันก็ต้องแห้งอีดอกทองเข้าใจไหมอีสัตว์ส่วนอีเหี้ยบางคนนะอีสัตว์คอมเมนต์กูว่าอะไรอีดอกหึ เหมือนโจรใต้ใส่วิกว่าโถไอสัตว์เจ็บจังเลยไอ้เหี้ยโจรใต้ใส่วิกในอีหน้าหีแล้วกูเอามีดกรีดยางนี่อีควายมาจี้คอมึงมาซื้อวิกหรือว่าไอสัตว์ก็ไม่โอ้ยเหี้ยเพราะฉะนั้นอย่าเดือดร้อนค่ะอีควายสารแหน่แต่เสือกกับกูดีดีอีสัตว์แล้วผู้ชายบางคนนี่อีดอกทองบอกว่าเห็นแล้วจะพุ่งเลยครับอ้วกจะพุ่งอีหน้าหีอ้วกจะพุ่งวิ่งเข้าส้วมค่ะอีสัตว์อย่ามาเลอะเทอะแถวนี้เข้าใจป่ะอีเหี้ยโอ้โหดีดีอีดอกแต่ละคนจริงๆพวกมึงมันขี้อิดนี่อีสัตว์สวยก็บอกว่าสวยสีหน้าหีกูมองตัวเองนี่อีดอกทองกูยังรู้สึกว่ากูสวยทุกองศาร้อนฉาทุกอนูเลยอีสัตว์สามร้อยแปดสิบองศาเนี่ยอีหน้าหีกูสวยที่สุดในโลก อีควยโอ้โหแทนจะพูดอืมแล้วมีอีกคอมเมนต์หนึ่งอีสัตว์หาว่าเป็นคนกล้ามใหญ่อะกล้ามใหญ่ตรงไหนไอ้เหี้ยกล้ามไม่ใหญ่อีสัตว์แล้วไม่เห็นมาถึงขนจักรแล้กูน่ะ อีทอก คือเป็นอะไร ค่อยๆก็ได้นะคะค่อยๆก็ได้นะคะอีสัตว์จริงๆอีดอกและชะนีที่แบบว่ามาเม้นว่ากูนู่นนี่นั่นนะมาเซลมาแขวนนี่อีสัตว์อีหน้าหีกูส่องเฟซกับอีดอกทองอย่างพวกมึงนี่อีควายตกน้ำไม่ตายเข้าใจปะอีชะนีอีดอกพวกมึงเป็นเงือก เข้าใจปะอีสัตว์ส่วนกูน่ะเป็นนางฟ้าอีหน้าหีกูโบยบินสู่สวงสวรรค์อีสัตว์แต่มึงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่ตายพวกมึงเป็นเงือก อีดอกดูด้วยอะไรด้วยอีหน้าหีอะไรที่ดีเนี่ยบุ๋มเขาบอกว่าดีนะคะจะให้บุ๋มเนี่ยอีดอกทองหลอกสังคมไม่ได้หรอกอีเหี้ยถูกต้องปะล่ะอีสัตว์โอ้โห ดีดีอีเหี้ยพวกมึงมันขี้อิด จริงๆ สวยก็บอกว่าสวยอีสัตว์หัดมีความอีดอกทองจริงใจในตัวเองบ้างอีเหี้ยซุปตาระดับเอเชียเนี่ยอีหน้าหีมาว่ากูไม่สวยได้ไงอีเหี้ย ดูด้วยอะไรด้วย เป๊ะไหมเป๊ะไหมกูเป๊ะไหมไอสัตว์อยากชักว่าวส่องกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าไปชักว่าวกันละไอสัตว์อืม แค่นี้แหละไปละเสียบาย